สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของมะเดื่อฝรั่งครับผม โอ้โห เป็นผลไม้ที่กำลังฮิตเลยนะ แล้วรู้ไหมครับว่าข้างในเนี่ย มันมีความลับที่แบบสุดยอดซ่อนอยู่ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นอะไร งั้นไปดูกันเลย เขามีฉายาด้วยนะ เขาเรียกกันว่า ผลไม้เทวดาครับ โห แค่ชื่อก็กินขาดแล้วใช่ไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันพิเศษขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันเต็มๆ ติดตามกันไว้ก่อนเลย เล่าเรื่องปลูก โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย รสชาติระดับสวรรค์ กับความลับของความหวาน คือหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไมมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ถึงกลายเป็นของโปรดของสายเฮลตี้ไปได้ เดี๋ยวมาดูกัน คือต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของมันเนี่ยคือรสชาติล้วนๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ รสชาติที่มันแบบหวานฉ่ำเหมือนเราเอาน้ำผึ้งมาผสมกับแยมอย่างดีเลย แต่ที่มันพีคสุดๆก็คือความหวานที่ได้เนี่ยมันเป็นความหวานจากธรรมชาตินะครับ ดีต่อสุขภาพด้วย โอ้โห นี่แหละครับ เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเป็นตัวเลือกแรก ๆ ของคนที่รักสุขภาพเลย แต่ความลับที่มันสุดยอดที่สุดเนี่ย มันซ่อนอยู่ข้างในผลของมันเนี่ยแหละครับ เคยเอะใจกันไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังกินเข้าไปเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ผลไม้แบบที่เราเข้าใจกันก็ได้นะ คำถามก็คือ ตอนที่เรากินมะเดื่อฝรั่งเนี่ย จริง ๆ แล้วเรากำลังกินอะไรกันแน่ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ผลไม้หน้าตาแปลกๆ ธรรมดานะครับ จะบอกให้ และนี่ก็คือคำตอบครับ เฉลยเลยนะ สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันคือ ดอกไม้ที่ซ่อนอยู่ในผลครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด มันคือกลุ่มดอกไม้เล็กๆเล็กๆจำนวนมากเลยนะ ที่มันบานอยู่ข้างในนั้น ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ เรากำลังกินช่อดอกไม้เวอร์ชั่นพิเศษ ที่ธรรมชาติเขารังสรรค์มาให้เรานั่นเอง สุดยอดไปเลย เอาล่ะ พอเรารู้ความลับของมันแล้ว ทีนี้ก็น่าจะอยากปลูกกันแล้วใช่ไหมครับ มาดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าเราจะเลี้ยงดูผลไม้เทวดาของเราเนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง มาเลยครับ คู่มือสำหรับชาวสวนมาแล้ว โอเค วิธีดูแลนะครับจำง่ายๆเลยมี 3 ข้อหลักๆ ที่ต้องเป๊ะมากๆนะครับ ข้อแรกเลยเรื่องแดด เจ้านี่เนี่ยเขาชอบแดดจัดๆครับ ขอแบบเต็มวันไปเลยยิ่งดี ส่วนข้อ 2 น้ำเขาต้องการน้ำสม่ำเสมอนะครับ ดินต้องชุ่มชื่น แต่มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะ ห้ามแฉะเด็ดขาด คือเขาเกลียดน้ำขังมาก รากเน่าได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ต้องระวัง และสุดท้ายข้อ 3 ภาชนะที่ใช้ปลูก แนะนำให้ใช้เป็นกระถางใหญ่ ๆ หรือว่าเข่งไปเลยครับ เพราะมันจะช่วยเรื่องระบายน้ำได้ดีเยี่ยมเลย อ๋อ แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกอย่างที่ต้องระวังกันด้วยนะครับ คือยางสีขาวๆของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะจากต้นหรือกิ่งเนี่ย มันอาจจะทำให้ผิวหนังของเราระคายเคืองได้นิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นตอนที่จะไปตัดแต่งกิ่ง หรือว่าไปเก็บผลเนี่ย ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับ สรุปแล้วการปลูกมะเดื่อฝรั่งหรือผลไม้เทวดาที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะคุ้มกับความเหนื่อย ความท้าทายหรือเปล่านะ ผมว่าคำนี้สรุปได้ดีที่สุดเลยครับ เอาใจยากนิดนึง แต่คุ้มค่า คือมันอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษหน่อยแหละ แต่เชื่อเถอะครับว่าการที่เราได้ชิมรสชาติของผลไม้สวรรค์ จากต้นที่เราปลูกมากับมือเนี่ย โห มันคุ้มค่าจริง ๆ ครับ ความรู้ เทคนิคดีๆ เรื่องราว เรื่องเล่า กับการปลูกพืชผ่านภาพการ์ตูนแบบสนุกๆ ถ้ามีประโยชน์ กดแชร์ กดบันทึก ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ เล่าเรื่องปลูก สวัสดีครับ